สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปาย สายป่าchannel เด้อครับเด้อ มื้อนี้มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ปัญหาห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ไผที่เดินทางไกล บ่อยู่บ้านหลายๆ มื้อครับ กลับมาห้องน้ำแห้ง โถส้วมชักโครกแห้ง มีเทคนิคดีๆ มาบอกครับ นี่ ใส่น้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ เทราดลงไป ในชักโครกเฮานี่ล่ะ สิลดปัญหาเวลาทำความสะอาดครับผม เทลงไปเลย เป็นเดือนเป็นดาวเป็นปีก็ได้ เวลาทำความสะอาด ง่ายปานหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เทลงไป เบิดขวดเลยเด้อ ราดๆ ทั้งข้างมันพร้อม เทให้เบิด มาที่นี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ปิดไว้พี่น้องเอ้ย ปิดไว้ น้ำบ่ต้องกดเด้อ ถิ่มไว้จั่งซี้เลย เป็นเดือนเป็นดาวเป็นปีก็ได้ครับผม เวลาเราทำความสะอาดมันสิทำง่ายเด้อ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากซับสไครบ์ ไลค์ แชร์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมีเทคนิคดีๆ สิมาบอกอีกดอก คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย